สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาพบกับโครงงานนะคะของนักเรียนชั้นอนุบาล1/2ค่ะโครงงานที่เด็กๆได้เลือกทำนะคะเกี่ยวกับแป้งโดนั่นเองค่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ระยะที่1เริ่มต้นโครงงานในระยะนี้นะคะคุณครูได้เปิดโอกาสค่ะให้เด็กๆนะคะนำเสนอความคิดนะคะในการเลือกหัวข้อที่เด็กๆสนใจในการเลือกมาทำโครงงานนั่นเองค่ะ ผลสรุปนะคะของนักเรียนชั้นอนุบาล1/2มีความสนใจที่อยากเลือกทำโครงงานแป้งโดค่ะ เนื่องจากเด็กๆนะคะได้ทำกิจกรรมปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการสังเกตพบว่าดินน้ำมันมีลักษณะที่แข็งมากกว่าแป้งโดที่เด็กๆเคยเล่นนั่นเองค่ะและเด็กๆนะคะก็ยังสงสัยว่าแป้งโดค่ะทำมาจากแป้งอะไรค่ะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการทำโครงงานแป้งโดหลากสีนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแพรค่ะหนูอยากรู้วิธีทำแป้งโดว่าใช้แป้งอะไรน้องต้นกล้าครับเพราะว่า หัวนิ่ม หรือที่ดีเขาไม่เสร็จค่ะหรือเขาวิระอะไรเขาครับชื่อเล่นชื่อน้องอโพครับ มาจากโรงเรียนอนุบาล1/2ครับ
ทำไมโอโซนถึงอยากทำแป้งโดครับ
ครับแต่เขาก็ทำอยากรู้วิธี การทำแป้งโดครับ
น้องแคทเตียวทำไมถึงอยากทำแป้งโดคะ
เพราะเขาหนูชอบเล่นค่ะ
เมื่อได้หัวข้อเรียบร้อยแล้ว เด็กๆและคุณครูสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการทำแป้งโดจากอินเทอร์เน็ตค่ะ
แป้งอะไรบ้างคะที่ใช้ในการทำแป้งโด แป้งสาลีและแป้งอะไรอีกคะ
เมื่อเด็กๆทราบข้อมูลว่าแป้งอะไรบ้างที่สามารถนำมาทำแป้งโดได้แล้ว เด็กๆจึงแบ่งออกเป็น2กลุ่ม ได้แก่กลุ่มที่1สนใจที่จะทำแป้งโดจากแป้งสาลีและกลุ่มที่2สนใจที่จะทำแป้งโดจากแป้งข้าวโพดค่ะ ระยะที่2พัฒนาโครงงาน ในระยะนี้นะคะเด็กๆจะได้ลงมือนะคะทำแป้งโดด้วยตนเองค่ะ วิธีทำแป้งโดนะคะ1ค่ะ ใส่แป้งนะคะจำนวน1ถ้วยตวง2ใส่น้ำเปล่า1/2ถ้วยตวง3ใส่เกลือ1/8ถ้วยตวงค่ะ4นะคะใส่น้ำมันพืช1/8ถ้วยตวง5หยดสีผสมอาหารตามต้องการค่ะ6นะคะคุณครูจะให้นำไปตั้งกระทะนะคะเพื่อทำให้แป้งสุกค่ะขั้นตอนนี้คุณครูจะเป็นคนช่วยเด็กๆค่ะส่วน7นะคะขั้นตอนสุดท้ายคุณครูนะคะจะให้เด็กๆค่ะเป็นคนนวดนะคะแป้งนะคะจนกว่าแป้งจะไม่ติดมือเด็กๆนั่นเองค่ะขั้นตอนสุดท้ายเด็กๆสามารถนำไปปั้นตามจินตนาการได้เลยค่ะ ระยะที่3สรุปโครงงาน
เด็กๆใช้แป้งอะไรคะ โอ้แป้งสาลีตอนที่เรากวนเนี่ยแป้งสาลีเป็นยังไงบ้างคะตอนทำแป้งโด
มันนิ่มนิ่ม
นิ่มๆเหรอคะ แล้ว ไม่ติดมือด้วยใช่ไหมคะ
ปี
เด็กใช้แป้งอะไรในการทำแป้งโดคะกลุ่มนี้
แม่ข้าวโพด
แป้งข้าวโพดแล้วตอนที่เด็กๆทำแป้งโดเนี่ย เด็กๆสังเกตเห็นว่าแป้งโดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก้อนที่เป็นที่มันนุ่มๆมากงานแป้งโรหลากสีค่ะแป้งข้าวโพดกับแป้งสาลีค่ะ สามารถเอามาทำแป้งโดได้ค่ะ
ที่การทำแป้งโดดังนี้ค่ะ
ที่เด็กชายอาลีลาคะ ที่เล่นที่เราโชว์คะ
โอโซนจะมานำเสนอวิธีทำอะไรครับ
วิธี การทำแป้งโดค่ะ ถ้าที่หนึ่งถังแป้ง ข้อที่ขอสั่งน้ำปลา ข้อที่ขาสั่งเกลือ ข้อที่สี่สั่ง ข้าวโพดข้อที่ห้าค่ะ สีเป็นผงนะคะ ข้อที่หก เอาไป ถังลงไป นะคะแล้วข้อที่เจ็ดก็เอาไปนำมาปั้นได้เลย ข้อที่10เอาไป เมื่อพอเสร็จก็เอาไปปั้นได้เลย
บ้างคะ
ปั้นพิซซ่าขนมปัง ก็เป็นไฟไส้กรอก
อันนี้ของกัดเบลใช้แป้งอะไรในการทำนะคะ
แม่ค่ะ
ต้นน้ำเราปั้นเป็นรูปอะไรครับ ปั้นงูใช่ไหมแล้วปั้นอะไรอีกนะคะ
ปั้นจริงๆ
กิ้งกือแล้วอะไรใหญ่ๆคืออะไรคะ
คือแบบมัน
กันตาปั้นเป็นรูปอะไรคะ
หล่อไหม
ดอกไม้ของกันตาคือดอกอะไรเอ่ย
ดอกบัวดา
ดอกกุหลาบกันตาใช้แป้งอะไรในการทำคะ
แป้งข้าวโพด
ต้นกล้าใช้ แป้งอะไรในการทำครับ
ข้าวโพด
แป้งข้าวโพดเหรอแล้วน้องใช้ไปปั้นอะไรครับเนี่ยใช้แป้งโดปั้นอะไรครับ
แซนด์วิช
แซนด์วิชแล้วมีอะไรอีกคะ
เค้ก
เคฟของน้องเนี่ยมีสีอะไรบ้าง
สีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีม่วงค่ะชื่อน้องเอวา ทำแป้งโดหลากสีค่ะ เป็นแป้งกลุ่ม แป้งสาลีค่ะปั้นเป็นลูกหนอนแล้วก็ เป็นดอกกุหลาบแฮมเบอร์เกอร์สวัสดีครับปู่ ผมชื่อเด็กชายลิซาลาลาปูครับชื่อเล่นชื่อน้องโอโสนค่ะ
โอโซนใช้แป้งอะไรในการทำแป้งโดครับ
โอโซนใช้แป้งสาลีครับ
โอโซนปั้นเป็นรูปอะไรครับ
ถ้าเป็นลูกอายุหมา ครับ
ปั้นเป็นรูปอะไรนะครับ
เอาเต้นหมา
ออปติมัสเหรอครับหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ
ยืนตรงๆ
น้องก้องปั้นเป็นรูปอะไรครับ
แค่ไปตรง
ใช้อะไรในการทำแป้งโดครับแป้งอะไรครับ
แป้งอาดี
ภูผาปั้นเป็นรูปอะไรครับ
อันนี้สิงโต
สิงโตและอะไรครับ สิงโตแล้วอะไรเอ่ย
ต่อค่ะ
น้องภูผาใช้แป้งอะไรครับ
ไก่ดีสวัสดีค่ะชื่อน้องปังปัง
ปังปังใช้แป้งอะไรในการทำแป้งโดคะ
น้องสาลี
อ๋อใช้แป้งสาลีในการทำแล้วน้องปังปังเอาแป้งโดไปปั้นเป็นรูปอะไรเอ่ย
ไข่
ชื่อน้องอะไรครับ น้องคุณปั้นเป็นรูปอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางแพรค่ะ
น้องแพรใช้แป้งอะไรในการทำคะ
แป้งสาลี
แป้งสาลีแล้วน้องแพรปั้นเป็นรูปอะไรบ้างคะ
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์แล้วอะไรคะ
เก้าอี้
เก้าอี้แล้วมีอะไรอีกคะ
เตียงนอนจบโครงงานแป้งโดหลากสีบ๊ายบาย